วันนี้พามาชมลักษณะใบขององุ่นที่พร้อมจะให้ผลผลิตนะครับ ลักษณะของใบก็จะมีความกรอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เรากำแล้วก็จะมีความกรอบและแห้งแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของใบที่พร้อมจะให้ผลผลิตนะครับ ซึ่งกิ่งเขาก็แก่แล้วก็เข้าสี คือใบเขาพร้อมที่จะสลัดหล่น หรือการสะสมอาหารของเรามีมาครบตามกำหนด องุ่นก็พร้อมที่จะให้ผลผลิตนะครับ ถ้าเราตัดพรุนกิ่ง นี่คือลักษณะใบของเขานะครับ ก็จะมีเสียงกรอบแบบนี้นะครับ เรากำแล้วก็จะกรอบแบบนี้นะครับ เราสามารถตัดพรุนกิ่งเพื่อให้ผลผลิตได้นะครับ พาเพื่อนๆมารับชมลักษณะของใบนะครับ เรากำเขาก็จะมีความกรอบและเด้งตัวนะครับ